มหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุล มหาวิทยาลัยเอกชนแห่งแรกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เปิดสอนทั้งหมด เก้า คณะวิชาด้วยกัน ได้แก่ คณะบริหารธุรกิจ คณะนิติศาสตร์ คณะเศรษฐศาสตร์ คณะนิเทศศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ และคณะที่มีการเปลี่ยนแปลงของหลักสูตร ทั้งเรื่องรูปแบบการเรียนการสอน และระบบการศึกษา นั่นก็คือคณะศึกษาศาสตร์ Faculty of Education คณะศึกษาศาสตร์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปัจจุบัน คณะศึกษาศาสตร์ ในระดับปริญญาตรี มีการเปลี่ยนแปลงของหลักสูตร จากหลักสูตร สี่ ปี เป็นหลักสูตร ห้า ปี มีทั้งหมด สาม สาขาวิชาได้แก่ สาขาเทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์ สาขาการศึกษาปฐมวัย สาขาการสอนวิทยาศาสตร์ทั่วไป ในระดับปริญญาโทและระดับปริญญาเอก เปิดสอน สอง สาขาวิชา ได้แก่ สาขาการบริหารการศึกษา สาขาหลักสูตรและการสอน ซึ่งในการเรียนการสอนจะได้รับการศึกษาจากอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิระดับประเทศได้แก่ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสริมศักดิ์ วิสาลาภรณ์ ราชบัณฑิต ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สำเริง บุญเรืองรัตน์ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์จีระ รุนเจริญ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไพศาล หวังพาณิชย์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิเชียร ชิวพิมาย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิริ เจริญวัย
เนื่องจากคณะศึกษาศาสตร์เนี่ยจัดให้มีการจัดการเรียนการสอนให้กับ ครูห้าปีสามสาขา อันนี้ค่ะที่จะต้องเปลี่ยนว่าการจัดการศึกษาที่มุ่งมาผลิตครูห้าปีเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามมาตรฐาน อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของภาษาที่เราต้องเปลี่ยน เรื่องของหลักสูตร เรื่องของอาจารย์ผู้สอน เรื่องของการดูแลนักศึกษาสู่อาเซียน บริการวิชาการแก่สังคม นะในการเผยแพร่ความรู้แล้วก็พัฒนาคณาจารย์และนักศึกษาเราไปพร้อมกันเป็นเป้าหมาย การจัดการศึกษาของคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยวงษ์ชลิตกุล
บ้านหนูไม่มีใครที่เป็นครูเลยค่ะ แต่หนูรู้สึกว่าหนูอยากเป็นครูมากๆค่ะ หนูชอบวิชาคอมพิวเตอร์มากค่ะ หนูจึงมาเลือกเรียนครูคอมค่ะ รู้สึกประทับใจมากค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าเหมือนจะว่าหนูจะได้ไหม หนูจะทำได้ไหมค่ะ รุ่นพี่ที่จบไปก็มีงานทำทุกคนนะคะ ความประทับใจในคณะศึกษาศาสตร์เหรอคะ ก็หนูประทับใจเพื่อนค่ะ ก็คือหนูอยากทำตามความฝันของพ่อของแม่และของหนูเองค่ะ คือหนูอยากเป็นครูที่มหาลัยวงศ์ชวลิตกุลค่ะ
ที่นี่เปิดเป็นปีแรกครับสาขาการสอนวิทยาศาสตร์ทั่วไปแล้วก็เรียนห้าปีจบมาแล้วได้ใบประกอบวิชาชีพด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่เรายังไม่ได้เคยเรียนนะครับมันก็มันก็สนุกดีแล้วก็ชอบมากครับอาจารย์จะคอย แนะนำเสมอครับแล้วก็จะคอย ช่วยเหลือทุกเรื่องครับเป็นความผูกพันที่รู้สึกว่าเหมือนเหมือนแม่กับลูกเลยครับซึ่งมีความประทับใจในอาจารย์มากครับ คุณต้องมาสัมผัสเองนะครับเป็น ประสบการณ์ที่คุณจะไม่ลืมแน่ๆครับ สำหรับการเรียนที่นี่ครับ
เพราะว่าทางบ้านมีแต่คนจบครูอะค่ะ ว่าการศึกษาปฐมวัยจิตวิทยาพัฒนาการของเด็กปฐมวัยอาจารย์ก็สอนดีค่ะ สอนเข้าใจง่ายค่ะ ก็เลยอยากมา ศึกษาต่อที่นี่ค่ะ
ที่นี่พร้อมค่ะ พร้อมทุกอย่างทั้งสื่อการเรียนการสอน หนูคิดว่าการเรียนวิชาชีพครูเกี่ยวกับปฐมวัยนะคะ เพราะว่า ทุกคนต้องเริ่มจากการเติบโต เราต้องปลูกฝังให้ให้กับเด็กก่อน ใช่ค่ะ ที่เขาจะมาเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าที่ดีได้
บางครั้งไม่ได้ต้องการอะไรมากนะครับปริญญาโท บางครั้งมานั่งฟังนะครับอาจารย์เล่านะครับ ความเป็นมาหรือสิ่งที่อาจารย์เคยพบเจอมานะครับ เราก็ซึมซาบไปฟังตัวนี้นะครับมาประยุกต์ใช้กับตัวเองนะครับที่เราทำนะครับที่เลือกเรียนที่นี่ก็คือความคุ้นเคยด้วยครับคุ้นเคยกับอาจารย์หลายๆท่านนะครับอาจารย์เขาก็แนะนำดีนะครับแล้วก็เรียนทุกวันนี้เป็นที่ปรึกษาที่พบที่ปรึกษาก็พบง่ายนะครับก็ให้คำแนะนำแล้วก็ติดตามเราตลอดนะครับ อาจารย์ที่นี่คือข้อดีก็คือว่าตามเด็กดีนะครับ งานเรานะครับ ช้านะครับ อาจารย์ก็จะเร่งเราตามเรานะครับ ส่งผลดีก็คือทำให้เรานะครับจบตามเวลานะครับ แล้วก็ไม่ยืดเยื้อครับมีแบบแผนหรือมีกำหนดการที่แน่นอนนะครับ ในการเรียนนะครับผมก็เลยเลือกที่จะเรียนที่นี่นะฮะ
เป็นนักศึกษาปริญญาเอกอยู่ที่นี่รุ่นรุ่นที่สิบ เป็นดุษฎีบัณฑิต ผมภูมิใจมากที่ได้มาเรียนที่นี่ ที่นี่มีศาสตราจารย์สอนถึงสามท่าน การที่เราได้เรียน กับศาสตราจารย์ถึงสามท่านเนี่ยถือว่า ถือว่าคุ้มค่ามาก เนี่ยโทรตามนักศึกษา ให้มาพบมีปัญหาอะไรติดปัญหาอะไร อาจารย์จะแก้ไขให้
มันเป็น ประสบการณ์ที่คุณจะไม่ลืมแน่ๆครับสำหรับการเรียนที่นี่ครับ
หนูอยากเป็นครูที่มหาลัยวงษ์ชวลิตกุลค่ะ
หนูคิดว่าหนูเลือกถูกนะคะ เป็นคนดีแล้วก็มีคุณธรรม
ความก้าวหน้านะครับ
ผมภูมิใจมากที่ได้มาเรียนที่นี่
บริการวิชาการแก่สังคม การเผยแพร่ความรู้แล้วก็พัฒนาคณาจารย์และนักศึกษาเราไปพร้อมกัน
คณะศึกษาศาสตร์ Faculty of Education มหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุล จริยธรรมนำปัญญา
ครับ ยังไงก็ฝากเที่ยวด้วยนะพี่
ประทับใจมากค่ะ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะจะได้ไหมจะทำได้ไหมค่ะแต่
เอาใหม่ครับแป๊บนึงครับ เขินกล้องใช่ไหม โอเคคุณตุ้ยขอบคุณมากครับยินดีที่ได้คุยกันครับขอบคุณครับ